อันนี้มันเป็น ทริคเล็กๆของผมนะครับ ก่อนจะเปิดกาชาต้องมา รูปหัวเหล่านักเรียนก่อน ถึงจะแบบว่า เพิ่มโชค เพิ่มศีลเพิ่มลาภอะไรพวกนี้ ลาภด้วยนะ <laughs> คือแบบถึงผมจะมาเล่นเกมที่แบบว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวละครแบบ size mini หมากระเป๋าตัวเล็กๆ แต่ว่าผมก็ยังชอบของใหญ่วันนี้งบผม เยอะมากอะ จริงๆนะ เพราะฉะนั้นอย่าหลุดเถอะ อย่าลึกเถอะ เพราะว่านางไม่ใช่ตัว limited อะแบบว่าอย่างน้อยก็100 โลก็ได้100 โลก็พอเนาะ นะ พอละ อย่าให้เกิน100เลย ทุบมันแรงๆอารุณาเฮ้ยใช่ปะ เอ้ยเอาว่า10 โลแรกทุกคน นี่คือลายเซ็นของผมนะครับ โอ้ยเขียนไม่ทัน จริงๆผมจะเขียนว่าหันษานะครับทุกคน โอ้ยมันลึกจังเลยอ่ะ เอ้ยฮารุกะ
私が。
skip ไปเลยเกน่าเกน่าอุ้ยเกน่า เย้วเอ๊ะอะไรเนี่ย
待たせたわね、先生。
เอามันจบแค่นี้เหรอ
パンデモニウムソサエティの情報部長、京極さつきよ。
เอ้า อะไรอ่ะ อะไรวะ
よろしく。
บทจะได้ก็ได้ ไม่ต่อแล้วด้วยครับเอาแค่นี้พอไปละ บี อุ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรวะไอ้บทจะได้มันก็ได้วะ
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you've been loving about behind my back. The tenacity.